สวัสดีครับแฟนๆกีฬาบ่าวสองลูก อังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกีฬาที่น่าติดตาม มีรายการแข่งขันใด ที่น่าดู กีฬาที่น่าดู วันนี้อังคารนี้มีรายการใดบ้าง มีเริ่มกีฬาภาคเช้าเช้านะครับ เก้านาฬิกา กีฬากรีฑาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า จังหวัดราชบุรีเป็นเจ้าภาพ ดูและเชียร์กีฬาบุตรหลาน เยาวชนแห่งชาติของเรา ที่สนามแข่งขันในจังหวัดราชบุรีที่สนามกลาง สนามกีฬากลาง ติดตามด้วยกันครับ มีไฮไลท์ มีลิงก์กีฬาที่มีการถ่ายทอดมา บ่าวสองลูกจะนำลิงก์มาปักหมุดให้ได้ดูเชียร์กีฬาด้วยกันใต้คลิปนี้ จากนั้นภาคบ่าย ดูวอลเลย์บอลนัดเพลย์ออฟของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ เพลย์ออฟนัดที่สามครับ หาผู้ชนะ ฮึงกุกไลฟ์กัปตันคิมพบเรดสปาร์คเมกาวตี ซึ่งสองนัดที่ผ่านมา ชนะคนละหนึ่งนัดแล้ว นัดนี้ตัดสินหาผู้ชนะ มีผู้ชนะแน่นอน ต้องชนะสองในสามนัดถึงจะเข้าชิง ซึ่งมีผู้รอชิงอยู่แล้ว น้องสองวิภาวีสีทอง ยืนรอชิงชนะเลิศในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้อยู่แล้ววันที่ ยี่สิบแปด วันนี้ชี้ชะตา ฮึงกุกไลฟ์หรือเรดสปาร์ค สิบเจ็ดนาฬิกาครับ มาตรงเวลา แล้วดูกีฬาอื่นใดที่น่าดูครับ มีกีฬาอื่นๆ มีไฮไลท์กีฬาอื่นต่างประเทศ และในประเทศก็ตาม บ่าวสองลูกจะนำไฮไลท์กีฬาอื่นๆที่น่าติดตามดู มาเชียร์กีฬาด้วยกันปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกรายการ ขอบคุณทุกกำลังใจแฟนคลับที่ติดตามเข้ามา พบกันครับ สวัสดี